ສະບາຍດີ มินตราสาวลูกติด มื้อนี้ พ่อใหญ่เพิ่นไปเปลี่ยนน้ำกบ เพราะว่ามินตาจะถ่ายถ้าเพิ่นเนาะ ถ้าพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่เปลี่ยนกบ เปลี่ยนน้ำกบ เปลี่ยนน้ำกบแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำ ตอนนี้มินตาจะถ่ายก่อน มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดปิ้งเป็ด เมนูปิ้งเป็ด เฮาซื้อเป็ดมาแต่มื้อวานนี้ 95 บาท ถืกเงินลาวกะบ่ฮอด 50 พันเนาะพี่น้อง บ่ฮอด 50 พัน เฮาก็มาเอียบไว้แต่มื้อคืนนี้เนาะ เฮาตำหัวสิไค หัวกระเทียม แล้วก็พริกไทย เฮาใส่พริกไทยนำเนาะ บัดนี้เฮาก็มาปิ้งเนาะ บัดนี้ อันนั้นก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวไว้ นึ่งข้าวเหนียว ไป บัดนี้เฮาก็ไปปิ้งเป็ดกัน มาพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาปิ้งเป็ดเนาะ ปิ้งเป็ดเด้อ อาหารเช้า เป็ดซื้อมาแต่มื้อวานนี้ อันนี้เป็นคอปีก บ่ได้ซื้อเป็นโตดอกพี่น้อง ปิ้งสองเทื่อ เพราะว่าปิ้งเทื่อเดียวมันบ่หมด เฮาก็ได้ปิ้งสองเทื่อเนาะพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ของเฮา เมนูปิ้งเป็ด ปิ้งคอปีก เฮาซื้อมามื้อวานนี้ เฮาก็มาเอียบใส่เครื่องไว้ เมนูปิ้งเป็ด อันนี้เฮาก็นึ่งข้าว ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ พ่อใหญ่ย่างมาแล้ว อาบน้ำแล้วแล้วบ่ จะมาปิ้งเป็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
อาบน้ำแล้วแล้วบ่
อาบแล้วแล้ว มาลุยกัน กับสวัสดีเป็นทางการนะครับผม <laughs> มินตามาลุยก่อนนะครับ ต่างคนต่างเฮ็ดนะครับ ต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของไปก่อน มาปิ้งเป็ดว่าซั่น หอม หอม หอมแล้วนะครับ
บ่ได้ซื้อเป็นโตดอก ซื้อแต่อัน
ซื้อเป็นเป็ด คอปีก เป็ดแช่แข็งในช่วงปีกบน
ปีกบน
ปีกบนมาเก็บไว้ มาลองเบิ่งก่อนนะครับ ถ้าแซ่บเฮาก็ซื้อมากินอีก ถ้าบ่แซ่บเฮาก็
บ่ซื้อ
เฮาก็บ่ซื้ออีก <laughs> มันก็เป็นเป็ดฟาร์มแหละครับ บ่แม่นเป็ดบ้าน ที่จริงอยากจะได้เป็ดบ้านเนาะ
แม่น เป็ดบ้านหั่นล่ะแซ่บนะ
เป็ดบ้านๆ เป็ดเลี้ยงธรรมชาติเนาะครับ
แม่น
คือจั่งสิแซ่บนะ ได้ตัวเป็นๆ มาเอาเลือดมาเฮ็ดเลือดแปลง
มื้อวานนี่เฮาไปพุ้นกองถ่าย เฮาลืม เฮาถามเขา
โอ้ บ่ได้ แต่ว่าบ่มีนะ
บ่มีหวา บ่เห็นเป็ดเนาะ
บ่ เป็ดบ่เห็น แต่เป็ดอยู่บ้านครูเบลเนี่ยมี
บ่
มีฮอดไข่ เพิ่นขาย ได้ขายฮอดไข่
บ่
แต่ว่าคันมันไปขอซื้อเพิ่น เพิ่นก็สิแบ่งขายให้ เป็ดเลี้ยง
อยากกิน
หัวอาหารล่ะ แต่ว่าเลี้ยงอยู่นำบ้านเจ้าของ บ่แม่นอยู่ในฟาร์ม เป็ดปล่อยอยู่นำเดิ่นบ้านนะ ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสดชื่นนะครับ อากาศ ฝนก็จะตกนำมื้อนี้เนาะ
ฟ้าบด
ฟ้าครึ้ม ฟ้าบด
แม่น ฟ้าบด
ไปเกลี่ยกบ ไปเปลี่ยนน้ำกบ น้ำปลา ให้อาหารกบ อาหารปลา หดผักหดหญ้านะครับ
แม่น
มินตา
เมื่อคืนมินตาลืมบ่หดผัก
<laughs> เรื่องก็บ่เป็นหยังดอก มันก็แค่คืนเดียวมันก็ซุ่มอยู่เด้ล่ะ
ซุ่มอยู่หวา
ข้อยว่ามื้อคืนนี่ฝนอัน
ฝนย้อยหวา
แม่น ฝนสิลอยตกอยู่มื้อใดบุมื้อคืนนี่
บ่ แม่น เจ้าเห็นดินเปียกบ่
ซุ่มอยู่ ผักก็บ่แห้งเด้ล่ะ
อ๋อ
กบตัว
มันน่าจะตกอยู่ แต่มันบ่แฮง เฮาบ่ได้ยิน
เปลี่ยนน้ำ เบิ่งน้ำกบน้ำปลา โอ้ ปลาตัวใหญ่เร็วครับพี่น้อง 10 มื้อนี้เนาะ ปลาเฮาซื้อมาเลี้ยง 10 มื้อนี้ล่ะกับกบ กบก็เริ่ม โอ้ ห้าวคักครับพี่น้อง โดดกินเหยื่อกึบกับกึบกับ
มินตาจะไปปรุงข้าวก่อน
ไปปรุงข้าว ใส่ข้าวเนาะ อันนี้เจ้าเอามา เอามาใส่บ่ ใส่ขอบนอกไว้
ข้อยจะเอามาใส่ขอบนอกเลย
เอามาใส่อีกจักสองสามอัน 90 บาท มันได้จักอันนั่นมี
95 บาท
95 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่
บ่ได้เบิ่งดิ สี่ จักได้เท่าใดฮู้
มินตาไปใส่ข้าว ใส่ข้าวครับ กินสองคน
แม่น สองคนน่ะ บ่มีสามคนติ
ผู้สามอยู่ในท้อง
<laughs> มีดอก เจ้าว่าแต่จั่งซั้นแหละ ข้อยจั่งฝันเห็นน่ะเนาะ ข้อยฝันเห็นตลอดเว้ย
ฝันว่าแต่ได้อันเด็กน้อย ได้ลูกน้อยนะครับพี่น้อง มินตา
แม่น
ฝันอีหลีเด้ ฝันดู ลาวตื่นขึ้นมาเมื่อใดก็ฝัน บ่รู้ว่าผมอยากได้หรือว่าลาวอยากได้ <laughs> มันก็
เจ้าหั่นแหละ เจ้ามัก
มันก็สิอยากได้คือกันล่ะติเนาะ
เจ้าเว้าก่อนเนาะ
เออ ข้อยก็เว้าอยู่ แต่ว่าเจ้าก็ฝันนำ พู้นครับ เลขออก อันทะเบียนรถ ก็อยู่ในคันนี้อีก
มาขี่รถเนาะ
โอ้ย
แม่นบ่
ซื้อบ่เป็น
มันซื้อบ่เป็น ซื้อแล้วเขาบ่ขายให้
ซื้อแล้ว ตัวมันออก เขาเจ้าเป็นตัวอั้นนะครับ ผมมันเป็นตัวอั้นก็เลย ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มี เป็นเลขดัง
ซื้อตัวใดก็ว่าบ่มี ซื้อตัวใดก็ว่าบ่มี โอ้ย วาสนาเฮาเนาะ
สองงวดแล้ว อ้าวไปปิ้งเป็ดต่อครับ
ไปปิ้งเป็ด
นี่ เป็ดที่เอียบไว้นะครับพี่น้อง นี่ ยังอยู่ เดี๋ยวจะไป มินตาว่าจะไปปิ้งเบิดละ กินแล้วก็ให้จะ กินเที่ยงนะ
อุ่นบ่ถ้าอุ่นดอกยามร้อน
สี่ละห้านับกัน
อันนี้สี่ได้แปดเนาะ
เออได้แปด แปดชิ้นแปดชิ้น95 บาทครับ
นั่นแหละ
ชิ้นละ10เท่าไหร่ล่ะ เอาตีไปชิ้นละ15 บาทเนาะ ปิ้งแล้วขายชิ้นละ20 บาทมีผู้ซื้อบ่นี่
จังหวะ
มีผู้ซื้อบ่
แต่ไก่เขาก็ยังขาย
ขาย20 บาทคือกันติ
แม่น
อันซ้ำนี่เห็นบ่ ถ้าเฮาสิมาเฮ็ดไอ้สมมุติว่าเนาะ
ขายปิ้งเป็ดว่ะ
ขายปิ้งเป็ด ถ้าเอาปิ้งเป็ดเป็ดมาปิ้งแบบเนี้ย ชิ้นหนึ่ง20 บาทขาดทุนบ่ ถ้ามันมีแปดบ่
มีแปด
8 2 16 160 บาท ต้นทุนวัตถุดิบ90 บาท95 บาท กำไรบ่พอครึ่งเนาะกำไรบ่พอครึ่งค่าถ่านค่า
บ่ได้ดอก
ค่าเอียบ
ขายได้บ่
ก็ได้อยู่ก็พอได้อยู่
ถ้าได้ขายดีก็ได้อยู่นะ
นะครับปิ้งเป็ด อยากไปกินเมนูปิ้งเป็ดอยู่ที่เมืองลาวนะครับ เนี่ย
ปิ้งเป็ด
ใกล้จะสุกแล้วดีครับพี่น้องบัดนี้
แม่น
หอมหอมควันหุยหุยไฟอ่อนๆเนาะ
หอมแต่เป็ดเหรอค่อยบ่หอมติ
หอมติ เอ้าหอมก็หอมซะนะเอ้าห่วยบ่แม่นหอมแบบนั้น <laughs> ก็ มา นั่งเฝ้าเมีย ปิ้งเป็ด
ย่านค่อยนี้ว่ะ
ย่านนี้ ก็มาเบิ่ง ได้ตังค์มานั่งแล้วครับพี่น้อง ฮะ เคยเฮ็ดไอ้เห็นคลิปมันเจ้าสังเกตบ่แต่ว่าข้อยสังเกตอะ
สังเกตว่าจังได
ว่าเพิ่น อันเพิ่นเฮ็ดนั่งเฮ็ดกับข้าวเพิ่นบ่นั่งตังไง
แม่น
เออเจ้าลองเอาตังออกเด้อ เร็วๆๆเอาตัง
อ้าวมันก็มีคลิปอยู่เด้จังซี่ล่ะ
เออนี่ข่อยสินั่ง เออ <laughs> หัวดีครับพี่น้องเจ้าของสินั่งตังให้เมียนั่งแบบนั้น นี่ครับเพิ่นสิมักนั่งแบบนี้หลายกว่านะเห็นบ่ เพิ่นเอ้า เพิ่นบ่ถนัดติเนาะแต่ว่าเพิ่นถนัดแบบนี้
ถนัดแต่บ่มีตังค์นั่ง
ว่า <laughs> เอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นความ เป็น
แม่น
สร้างสังเกตของผมที่เราว่าเอ้ยเห็นเพิ่นหลายๆคลิปเพิ่นถ่ายเพิ่นจะนั่งลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวรอเป็ดสุกเนาะรอเป็ดสุกก็มากินข้าวนำกัน ใกล้แล้วล่ะครับ ตอนนี้ เกินครึ่งทางแล้วครับ
แม่น
ค่อยปิ้งไปค่อยพลิกไปเนาะ เป็ด นะครับปิ้งเป็ด
เป็นตาแซ่บ
หอมเนาะ
หอม
เอียบใส่หยังแหน่
ใส่หัวสิไค ใส่หัวกระเทียม
หัวสิไค หัวกระเทียม พริกไทย
แม่น พริกไทย
กระเทียมพริกไทยนะครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ <laughs> แบบนี้แซ่บตั้งแต่บ่ทันได้กินครับพี่น้อง
บ่
แม่นบ่ เดี๋ยวต้องรอจักหน่อยนะครับผม ค่อย เดี๋ยวจักหน่อยสุกละ
อ้าว ทีนี้เป็ดเฮาก็สุกแล้วเนาะ เฮาก็พร้อมไปกินแล้วเด้
หอมครับ
หอม หอม หอมเด้ บ่แม่นว่าแต่เป็ดหอมเด้ เจ้าของก็หอมเด้
<laughs> ผู้ถือกล้องหอมบ่
หอม หอม
อันนี้ปิ้งสุกแล้ว
แม่น
หกชิ้น
หกชิ้น
สองชิ้นมันบ่มีหม่องวาง
แม่น
โอ้โห เหลืองอุยๆ ครับพี่น้อง
อันนี้บ่มั่นใจ
เหลืองไข่กาก็มี อันใดบ่ทันได้มั่นใจก็เอาไว้ เอาไว้ก่อน
บ่มั่นใจเด้ อันนี้ก็ได้ อันนี้สองตอนนี้ก็บ่มั่นใจเนาะ
ใส่ อ่ะ เดี๋ยวจับไว้นะครับ โอ้โห พี่น้อง
ยังสองชิ้นอยู่นี่
เยี่ยมมากเลย มื้อนี้จะได้กินข้าวกับปิ้งเป็ด
แม่น
สองชิ้นใส่ไว้ ไว้กินสวยเนาะ
แม่น ปัดโธ่
ไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ
แม่น ต้องใจเย็นๆ เอานี่โป๊ะก่อนบ่
นี่ เออ ได้ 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 ได้
ไป
ครับ ครับ
กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ฮ้อนๆ
อัพ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ปิ้งเป็ด ผัก ทีนี้กับข้าวของเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ง่ายๆ
แจ่วหมากเล่น
บ่แม่นง่ายเด้
ยาก
ยากอยู่เด้
เป็นชั่วโมงกว่าพุ้นล่ะจั่งได้กิน
ปิ้งเป็ดนะครับ ปิ้งเป็ดแปดชิ้น แปดตอนนะครับ
แม่น
ผักสดจากสวนเฮา แจ่วมะเขือเล่น ฝีมือของมินตานะครับ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เฮ็ดสู่พ่อใหญ่กินก็เฮ็ดนำกันนะครับ แม่น ดูแลนำกันเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ฝากกดติดตามช่องมินตราสาวลูกติด กับช่องปู่กับหลานน้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เด้อ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเทื่อเนาะพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับ
สบายดี
สวัสดีครับ